มีคิวงานละครยาว 2 ปีกันเลยละค่ะ ต้องบอกว่านางเอกคนนี้เนี่ยใน IG เธอมีผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้านคนนะคะ นั่นก็คือสาวใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ ซึ่งผ่านมาก็มีผลงานให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ และต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับสาวใบเฟิร์นเธอเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าเองหลายคนคงจะทราบดีว่าเขาเนี่ยก็มีข่าวเหมือนประมาณว่าแฟนคลับเองก็จับจิ้นทางด้านของสาวใบเฟิร์นกับหนุ่มนายนะคะ เขาก็มีเคมีคล้ายกันอยู่แต่ก็คงต้องรอฟังจากทั้งคู่แหละค่ะ แถมยังมีข่าวแว่วๆมาว่าคิวงานละครของสาวใบเฟิร์นเองเนี่ยโอ้โห ยาวเหยียดไปถึง 2 ปีนู่นแล้วค่ะ ยังไงก็คงต้องรอติดตามผลงานเธอละค่ะ